สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์ Lakkaew อมโรสถ ในรายการออมสินความคิด วันนี้ก็คงยังอยู่ที่เรื่องราวของคำคมบ่มชีวิตนะครับ วันนี้เป็นสุภาษิตจีนเริ่มต้นเนี่ยเหมือนตอนที่แล้วเลยนะครับสุภาษิตจีนบอกว่าการศึกษาเรียนรู้คือสิ่งที่มีค่าที่จะติดตามเจ้าของไปทุกหนทุกแห่ง เรียนรู้นะครับเห็นไหมครับการศึกษา เรียนรู้ คือสิ่งที่มีค่าที่จะติดตามเจ้าของไปทุกหนทุกแห่งทำไมติดตามรู้ไหมครับติดตามไปถึงภพภูมิหน้า เพราะว่าไอการศึกษาเรียนรู้เนี่ย มันเราทำด้วยสมองศึกษาด้วยสมองแต่จิตใต้สำนึกมันก็ memory ไว้ได้บันทึกเอาไว้เมื่อเราทำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆมันก็จะเกิดเป็นวาสนาคำว่าวาสนาแปลว่าทำซ้ำๆทำบ่อยๆจนกลายเป็นวาสนา เมื่อเรียนรู้เสร็จแล้วมันก็จะเป็นของเราไม่ได้เป็นของใครใครขโมยไม่ได้ นะอย่างผมเขียนหนังสือหรือว่าจะพูดเนี่ยมันก็ไม่มีใครขโมยใครอาจจะผมพูดลง YouTube คนอาจจะขโมยไปใช้ประโยชน์ผมไม่ได้สนใจหนังสือผมใครจะก๊อปเอาไปขายก็ขายไปใครจะเอาไปอ่านเอาไปปั๊มให้กับเยาวชนหรือก็เอาไปเพราะอะไรเพราะสิ่งที่เขาขโมยไม่ได้คือในสมองของผม ในพฤติกรรมของผมซึ่งเป็นมานานเพราะฉะนั้นพวกนี้เมื่อทำนานๆมันก็ติด เขาจึงเรียกว่าไอ้คนนี้ มันติดมาจากภพภูมิที่แล้วเห็นไหมครับเด็กเกาหลีอายุ7 ขวบสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้แล้วสอบได้ที่หนึ่งมันเป็นเรื่องแปลกไหมมันไม่ใช่ชาตินี้มันก็ต้องสั่งสมคนเราสั่งสมแล้วมันไม่ได้ลืมมันก็ติดเป็นภพภูมิไปเหมือนกับ คนที่มีจิตใจเมตตากรุณาเนี่ยตายไปพบมันก็เกิดบนสวรรค์บนสวรรค์กลับมาเกิดเป็นเทวดามาเป็นมนุษย์มาเป็นมนุษย์ก็มีจิตใจที่งดงามแล้วเป็นมนุษย์เทวดา มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพวกนี้มนุษย์เทวดามนุษย์พรหมฮิริโอตปะก็เป็นมนุษย์ชั้นเทวดานี่ไง หรือว่าจะชอบ ผิดศีลห้าอยู่ประจำฆ่าสัตว์ตัดชีวิตกินเหล้าเมายาอะไรต้องลาไปเรื่อยพวกนี้มันก็เป็นภพภูมิเดรัจฉานภพภูมิอสุรกายภพภูมิเปรตนรกที่ผุดมาเกิดมันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้มันยากที่จะแก้มันจะต้องค่อยๆปรับ เหมือนเวลา เขาเรียกว่าไฟดับอย่าลุกขึ้นวิ่งในภาษาจีนไฟดับอย่าลุกขึ้นวิ่งมันต้องค่อยๆปรับสายตาให้เข้ากับ ความมืด แล้วเราก็จะเดินได้ในความมืดนั่นแหละเดินได้นะแต่ต้องปรับสายตาก่อนไม่ใช่อยู่ไฟจ้าส่องหน้าผมอย่างเงี้ยอยู่ๆไฟดับปุ๊บเนี่ยแล้วออกเดินเลยเนี่ยชนแน่นอนเนี่ยไฟดับอย่าลุกขึ้นวิ่งเพราะนั้นการศึกษาหาความรู้เนี่ยให้ไปเถอะครับเยาวชนหรือว่าใครก็แล้วแต่บางคนใกล้จะตายแล้วยังไปศึกษาหาความรู้เป็นด็อกเตอร์เป็นนักดนตรีเป็นนักอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปการศึกษาไม่มีคำว่าแก่ครับไม่มีคำว่าแก่นะผมเคยไปบรรยายให้ระดับปริญญาตรีปริญญาโทบางทีโอ้อายุตั้งเยอะแยะเขาก็ยังมาเรียนเพราะเขาอยากมีความรู้ไงเพราะฉะนั้นความรู้นี่ไม่มีใครแก่เกินเรียนนี่เป็นเรื่องจริงนะอย่างผมเองเกษียณมาตั้ง5 ปี 6 ปีก็ยังศึกษาหาความรู้วิชาการอะไรต่างที่มันเกิดขึ้นหรืออะไรดีๆไปร้านหนังสือที่เจอแล้วชอบมาก็ยังซื้อมาอ่านอยากรู้เรื่องราวความเป็นไปของทั้งโลกมันเกิดอะไรขึ้นมีอะไรต่างๆเนี่ยนี่คือการที่เราศึกษาหาความรู้ แล้วมันก็เป็นของที่มีคุณค่า เพราะฉะนั้นสุภาษิตจีนเขาถึงบอกว่าการเรียนรู้เนี่ยมันมีคุณค่าแล้วติดตามเราไปทุกหนทุกแห่งทำไมทุกหนทุกแห่งอ้าวเราจะไปอยู่ที่ไหนเราจะไปพูดกับใครจะไป เจรจาหรือจะไปไหนเนี่ยถ้ามันมีอะไรอยู่ในสมองมันก็ดีอย่างสมมุติว่าเราไปเที่ยวสิงห์บุรีเราจะไปไหนอ๋อสิงห์บุรีมีวีรกรรมบ้านบางระจันมีพระนอนจักรีนะมีวัด หลวงพ่อจรัญนะเนี่ยวัดอัมพวันเนี่ยสมองมันก็สั่งควรจะไปไหนไปไหว้พระก่อนแล้วก็ไป ไหว้ อนุสาวรีย์บางระจันให้รำลึกนึกถึงว่าครั้งหนึ่งวีรชนเหล่านี้ได้สละชีพเพื่อชาติเขาจริงๆนั่นคือสละชีพเพื่อชาติไม่ได้เหรียญตาไม่ได้เงินเดือนไม่ได้เบี้ยเลี้ยงไม่ได้วันทวีคูณไม่ได้อะไรทั้งสิ้นแต่เขาทำเพื่อแผ่นดินของเขานั่นคือใจเขาเด็ดเขายอมตายทั้งที่ในสมัยนั้นเป็นป่าเขาลำนาวไพรเขาจะโดดหนีเขาจะหนีออกสุพรรณไป ทางนู้นเลยกาญจนบุรีก็ได้แต่เขาไม่หนีเขาสู้จนชีวิตหาไม่นั่นก็คือเราก็ได้ความรู้ไอ้พวกนี้มาจากไหนก็มาจากการอ่านเพราะเราเกิดไม่ทันในสมัยนั้นหรืออาจจะเกิดทันแล้วตายไปแล้วแล้วก็กลับมาเพราะมัน200กว่าปีมาแล้วนะร่วม300ปีเพราะนั้น เราก็เอาประวัติศาสตร์พวกนี้มาเรียนรู้โดยผ่านอนุสาวรีย์นะผ่านอนุสาวรีย์ เหมือนที่หนังสือผมได้เรียบเรียงเอาไว้ว่าแผ่นดินไทยทุกที่มีเรื่องเล่าก็มันมีเรื่องเล่าทุกจุดอะเล่าให้ฟังก็ไม่ว่าแม่น้ำเจ้าพระยาก็ดีที่ผมเล่าไปในรายการพวกนี้ ไม่ว่าจะไป พิษณุโลก หรือว่า ไปอยุธยาหรือไปสุโขทัยก็มีเรื่องเล่าราวต่างๆเหล่านี้ให้เราได้ฟังกันก็เพราะว่าการศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพราะฉะนั้นเรานอกจากมีความรู้ครูบาอาจารย์ก็ต้องถ่ายทอดให้กับเยาวชนให้เขาเข้าใจในสิ่งที่ถูกต้องใครที่ถ่ายทอดผิดก็เหมือนเอายาพิษไปใส่ให้เขากินมันจะตายและจะตายทั้งตลอดไปนั่นก็คือเป็นบาปหนาของแผ่นดินเพราะฉะนั้นนี่คือสุภาษิต ที่น้อมนำเอามาฝากกันว่าการศึกษาเรียนรู้มันสิ่งที่มีค่า นะเราเสียเงินเสียทองไปเท่าไหร่ครับบางคนขายไร่ขายนาต้องส่งลูกเรียนจนจบปริญญาตรีโทเอกเนี่ยก็ใช้เงินไปแลกเอาความรู้ พอมีความรู้ก็ความรู้ก็มาแลกเป็นเงินไปทำงานไปเป็นพนักงานบริษัทเป็นประธานบริษัทเป็นทหารตำรวจเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นอะไรต่างๆเหล่านี้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็ต้องเริ่มต้นจากการศึกษาเรียนรู้นะให้เกิดความเข้าใจทักษะและมันจะติดอยู่ในตัวของเราจนกระทั่งไปภพภูมิหน้าได้เลยนะครับ นี่เป็นสุภาษิตจีน ทีนี้มีอีกท่านหนึ่งบุ๊กทีวอชิงตัน จริงๆไม่ใช่ยอร์ชวอชิงตันนะเขาก็ชื่อบุ๊กทีเป็นทาสนะเป็นทาสเป็นคนดำสมัยเก่านะครับ น่าจะเป็น100 ปีมาแล้วของ อเมริกันนะครับเป็นเขาเรียกว่า เป็นผู้ยิ่งใหญ่นะแล้วก็ไต่เต้ามาจากความเป็นทาสนะฮะ บุ๊กทีวอชิงตันบอกความเป็นเลิศคือการทำสิ่งธรรมดาด้วยวิธีที่ไม่ธรรมดา ฟังให้ดีนะครับ เขากว่าจะประสบความสำเร็จนะ สร้างโรงเรียนให้กับพวกทาสพวกผิวดำด้วยกันจนเติบโตขึ้นมาตอนหลังเขาก็ไปเชิญบุ๊กทีอะไร จอร์จวอชิงตันคาเวอร์นะก็คือคาเวอร์ก็เป็นทาสในเรือนเหมือนกันคาเวอร์ก็มาช่วยหลังจากจบปริญญาโทแล้วเขาก็มาช่วยไม่มีเงินเดือนจากมีเงินเดือนอยู่ในวอชิงตันกลับมาไม่มีเงินเดือนแล้วก็ไปช่วยบุ๊กทีวอชิงตันทำให้โรงเรียนเขาเจริญเติบโตในสมัยนั้นแม้แต่เอดิสัน กับเฮนรี่ฟอร์ด ยังไป เชิญคาเวอร์วอชิงตันคาเวอร์ให้มาเป็นที่ปรึกษาของบริษัทคาเวอร์ก็ไม่ได้ไม่ไปให้เงินเท่าไหร่ก็ไม่เอาคาเวอร์บอกไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรเขามีความสุขในการ เป็นครูบาอาจารย์สอนเด็กเป็นนวัตกรรมอะไรต่างๆถั่วเขียวถั่วเหลืองสมัยก่อนทิ้งกันเขาก็เอามาทำเป็นยาเป็นกาแฟอะไรต่ออะไรนี่คือบุคคลสำคัญซึ่งเรารู้ยังไงผมรู้ยังไงผมไม่ได้เกิดทันเขาเลยแต่ผมรู้จากการอ่านหนังสือครับอ่านประวัติของเขาทั้งสองท่านนี่แหละอ่านจนละเอียดจาก500หน้าและย่อมาเหลือ10กว่าหน้า20หน้านี่คือสิ่งที่พอเราอ่านแล้วก็เราว่าโอ้โห คนพวกนี้มาได้ยังไงประธานาธิบดีคนที่16สหรัฐลิงคอล์นอยู่ในป่าเขาลำเนาไพร เติบโตมาพ่อแม่ก็ยากจนเป็นประธานาธิบดีได้อย่างไรถึง2 ครั้งเพราะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่ จากการศึกษาค้นคว้าเอาละบุ๊กทีวอชิงตันบอกว่าความเป็นเลิศคือทำสิ่งธรรมดา ด้วยวิธีที่ไม่ธรรมดา เรื่องนี้ผมอุปมาอุปไมยได้ง่ายนิดเดียว ส้มตำในประเทศไทยสมมุติมีอยู่พันล้านเลย ไม่ใช่พันล้านบาทนะมีล้านเนี่ยเป็นพันหรือเป็นหมื่นเลยเป็นหมื่น มีร้านสักกี่ร้านครับ ที่อร่อย ร้านที่อร่อยเนี่ยมีไม่กี่ร้านที่จะได้มิชลินจะได้อะไร เชลชวนชิมหรืออะไรเนี่ยน้อยมาก นั่นคืออะไรครับ นั่นคือร้านที่อร่อยเนี่ยเขาทำ ก็มีอะไรส้มตำมีมะละกอมีน้ำปลามีกะปิมีกุ้งแห้งแล้วก็มี ไม่รู้เครื่องต้มยา ส้มตำมีเยอะแยะไปนะครับนะฮะ ท่านว่าเหมือนกันไหมเหมือนกันทั้งประเทศเนี่ยมันไม่มีใครพิสดารกว่าหรอกพิสดารไม่อร่อยก็เยอะ นะมีส้มตำปูมาปูปลาร้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เห็นไหมเครื่องเคียง นะเหมือนกันแทบจะ เอามาเรียงกันสมมติว่ามี5อย่างเนี่ยเอามาเรียงกันแล้วให้แม่ครัว100 คนทำก็อร่อยไม่เหมือนกัน นั่นคืออะไรคือทำธรรมดาให้ไม่ธรรมดาคือทำให้อร่อยทำไมก๋วยเตี๋ยวบางเจ้าคนแน่นขณะที่ข้างๆกันไม่มีคน ทำไมร้านข้าวแกงบางร้านจึงแน่นไปด้วยคนไม่ใช่ราคาถูกบางทีแพงด้วยแต่คนเยอะ แต่ทำไมถูกๆขายแล้วแถมอีก1แถม2อีกยังไม่มีคนกิน ก็คือเขาทำธรรมดาไปแต่คนคนนี้ทำธรรมดาไม่ให้ธรรมดาเห็นหรือยังครับ ทุกคนเรียนหนังสือในห้องเดียวกันบางคนได้เป็นนายกบางคน เป็นอะไรก็ไม่รู้เห็นหรือยังเพราะนั้นทำธรรมดาไม่ให้ธรรมดาเนี่ยเป็นคำพูดของบุ๊กทีวอชิงตันเป็น ผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินคนหนึ่งของอเมริกันเขานะครับเป็นนิโกรเป็นทาส ในสมัยโบราณเพราะฉะนั้นความเป็นเลิศคือการทำสิ่งธรรมดาด้วยวิธีที่ไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้น ท่านไปกินน้ำขวด ไปกิน อะไรก็ได้ส้มตำกินก๋วยเตี๋ยวกินผัดไทยหอยทอดเนี่ยมีเยอะ แต่ที่อร่อยอร่อยเนี่ยมีไม่เยอะและมีน้อยด้วยและไอ้มีน้อยเนี่ยร่ำรวยแล้วก็กิจการต่อเนื่องกิจการไปได้พอหมดยุคพบเอาเตี่ยไปแล้วลูกยังพอไหวเริ่มหลานไม่เอาแล้ว เริ่มเปลี่ยนรูปแบบร้านใหม่อะไรต่ออะไรแต่เนื้อในของอากงอาม่าลืม อันนี้ก็จบเหมือนกันเห็นหรือยังครับ คือเขาไม่ได้เรียนรู้มาจาก คนเก่าๆโบราณที่ว่าโอ้ตีเส้นนี่บะหมี่ผมจำได้คนจีนสมัยก่อนเนี่ยตีทำด้วยมือด้วยไม้ ธรรมดานี่แหละมันต้องใช้เครื่องนะเดี๋ยวนี้มันใช้เครื่องปั่นใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ยมือกรีกินทำไมอร่อยไข่เป็ดเนี่ยใส่เข้าไปแป้งต้องตายอะไรเนี่ยแล้วก็ทำอร่อยน้ำก็อร่อย ทำไมเดี๋ยวนี้หาอร่อยยากเพราะเดี๋ยวนี้โอ้โห ในตลาดเนี่ยมีเป็น10 ล้าน20 ล้านแต่จะหาอร่อยก็ยากเหมือนกันถ้าอร่อยเมื่อไหร่ร้านนั้นคนเยอะ ท่านเชื่อผมนี่คือเรื่องราวของบุ๊กทีวอชิงตัน อีกสักประโยคหนึ่งครับ เขาบอกว่าเมื่อมีใครสักคนหนึ่งได้บางอย่างมาโดยไม่เสียอะไรเลย นั่นแสดงว่ามีคนอื่นที่เสียบางอย่างไปโดยไม่ได้อะไรเลย <laughs> อันนี้เจ็บปวดท่านลองคิดให้ดีนะครับอันนี้ตลกดีนะครับก็คือพูดง่ายๆว่า คุณไปเอาเขามา เขาก็ต้องมีการเสียไปนี่ไงมีคนหนึ่งได้คนหนึ่งมันก็ต้องเสียแหละใช่ไหมเพราะฉะนั้นอาจจะคุณไปเอาของหลวงมาหลวงเสียแต่ไม่มีใครรู้เรื่องว่าหลวงเสียยังไง แน่นอน คนที่เสียคือของหลวงเสียไปแล้วบริษัทได้ไปหรือคนอยู่ในตำแหน่งได้ไปเนี่ยตรงกัน เมื่อมีใครสักคนได้บางอย่างมาโดยไม่เสียอะไรเลยเห็นหรือยังครับได้มาเปล่าๆ no free lunch โลกนี้ไม่มีอะไรฟรี ในชีวิตนี้ไม่มีอาหารกลางวันฟรีนะที่ฝรั่งเขาว่า ของฟรีไม่มีในโลก นั่นไม่เสียอะไรเลยนั่นแสดงว่ามีคนอื่นที่เสียบางอย่างไปโดยไม่ได้อะไรคนอื่นครับเช่นของหลวงเช่นบริษัทเนี่ยเสียไปพอไอ้หมอนี่ไป กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บกับผู้ซื้อนะไอ้นี่ไปกุ๊บกิ๊บกับพ่อค้าหลวงแทนที่จะได้ของดีๆกลับได้ของที่ไม่ดีเห็นป่ะเอาซื้อคอมเครื่องนึงเอาไอ้นี่ออกซะกี่ตัวซื้อของชิ้นหนึ่งเอา รถคันหนึ่งเอาล้อออกซะล้อหนึ่ง <laughs> สองล้อหรือเอาอะไร สมรรถนะต่ำลงหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย นี่คือคำพูดคำนี้แต่ไม่รู้ว่าใครเขียนเหมือนกันก็เอามาเล่าสู่ฟังว่าเมื่อมีใครบางคนได้อะไรไปโดยไม่เสียอะไรนั่นแสดงว่ามีคนอื่นที่เสียบางอย่างโดยไม่ได้อะไรไปเห็นไหมครับสมมุติท่านเป็น อยู่ๆมีคนมาเอาเงินไป500 บาทท่านจะยอมไหมท่านก็ไม่ยอมนะท่านก็ไม่ยอม แต่บริษัทองค์กรหรือว่าราชการหรือองค์กรอะไรก็ได้เนี่ยบางทีเสียไป แต่มีคนได้แต่มีคนเสียเสียคือองค์กรนั่นแหละที่จะต้องเสียไป หรือบางคนโดนหลอกไป เล่นแชร์เนี่ยชัดเจนโดนหลอกไปนี่ไอ้นี่เสียแต่บางคนได้โดยไม่เสียอะไรไอ้นี่เสียโดยไม่ได้ชัดไหมฮะแชร์เนี่ยชัดหรือหลอกให้ซื้อนู่นซื้อนี่แล้วไม่เป็นของจริงไอ้นี่ได้ไป <laughs> ก็ได้ของปลอมมาก็คือเสียไปและไอ้คนที่ได้หลอกก็คือได้ของไปเห็นหรือยังครับเนี่ยประโยคนี้มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นไอ้คำพวกนี้มันจะวนเวียนอยู่ในชีวิตวัฏฏะชีวิตของเราวนเวียนกันอยู่อย่างนี้ตลอดไปตกทองได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆเดี๋ยวนี้ว่ายังตกทองได้อยู่แกล้งเอาทองไปวางไว้แล้วจะได้พร้อมกันเอาทองที่ของเองมาให้ข้าเส้นเล็กหน่อยนี่เส้นใหญ่ <laughs> กลายเป็นทองปลอมไปเดี๋ยวนี้คนก็ยังเชื่อว่าโอ้โหไปเมืองนอกเมืองนาทริปนี้500 บาทได้เที่ยวทั่วโลกคนก็ยังเชื่อนะของถูกของดีไม่มีในโลกนี้โปรดจำเอาไว้ด้วยนะขอฝากเอาไว้เป็นข้อคิดแล้วครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู